ข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการยึดอาชีพหมอนวดนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับกระทรวงสาธารณสุข เขากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้วยการปั้นหมอนวดมือทองกว่า 10,000 คนนะครับ เพื่อรองรับตลาดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เน้นครับ ที่จะผลิตหมอนวดแผนไทยครับที่ได้มาตรฐานเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคง และอย่าดูถูกนะครับ หมอนวดแพทย์แผนไทยปัจจุบันโอ้โหเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยครับ กระทรวงสาธารณสุขครับบอกว่าการนวดแผนไทยนี่นะครับถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของไทยที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วย ก็เลยมอบหมายครับให้กรมแพทย์แผนไทยเนี่ยผลิตหมอนวดแผนไทยที่ได้มาตรฐานครับ ปัจจุบันครับมีหลักสูตรการอบรมนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพที่ได้รับการรองรับแล้วถึง 17 หลักสูตร และมีสถานฝึกอบรมในประเทศครับ 412 แห่งและต่างประเทศอีก 4 แห่งนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีสถานประกอบการเพื่อสุขภาพที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องอีกกว่า 13,000 แห่งทั่วประเทศครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเป็นหมอนวดมือทองเนี่ยนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัดนะครับ หรือที่สถาบันการแพทย์แผนไทย กรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ หรือโทรไปที่ 021495618 ได้เลยครับ